สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจา เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอาเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายา ยานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคากาตาเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินัสสะอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขาวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพัมหมาโรกุปโคโหติ เมตตายภิกขเวเจโตยมุติยาอเสวิตายภาวิตายพหุลีกตายา ยานีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสามารัทายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา อธิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติอธิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ อธิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากะเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากะเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกติหากะเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ ปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ ทัสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเต อิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตาเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพอิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปปุรัตถิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา ปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา ภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายา ปุคราเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายานุทิสายปุคลาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา ปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพะปรติมายาทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายาทิสายาอิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพะอุตรายาทิสายาอิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายาทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายานุทิสายาอิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพาอุปาณิมายาทิสายา อิทิโอเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา ปุริสา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายา ปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพวรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะมนุสสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา วินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายา วินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายานุทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา วินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมยทิสายาวินิปาติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาวินิปาติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเต อิเมหิทัสสหะกะเรหิทิสาพนานาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอภิรานายาอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายาสพเพสตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมา ทุกิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตหะกะเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติ เมตตาตังธัมมังเจตายติติเจโตสัพพพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเตโตมุตติ จาติเมตตาเจโตมุตติเมตตาพัมหมาวิหารภาวนานิธิตา